สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมมา EP นี้เป็นพี่หมีรีวิวไพ่นะครับสำหรับพี่หมีจะหยิบมารีวิวในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Pop Star นะครับผมอีกหนึ่งสำรับของค่าย ไพ่น้องใหม่นะครับผมไพ่มายากลน้องใหม่นะที่ชื่อว่า Riffle Shuffle นะครับผมนี่ด้านหน้ากล่องนะครับผมก็จะเขียนเป็น Pop Star แบบนี้นะครับผมด้านข้างนะครับผม นี่ก็จะออกแบบลายน่ารักน่ารักแบบนี้นะผมเป็นเขาเรียกว่าถือไมโครโฟนนะเขียนว่า Pop Star นะครับผม Pop Star Playing Card นะอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็จะเขียนว่า Distributed นะครับผมก็คือถูก create โดย Riffle Shuffle นะครับผมนี่ ด้านล่างนะครับผมสำหรับนี้ก็คือ ออกมาปี 2020 นะครับผมและสำหรับนี้คือ first edition นะครับผมแต่เขาไม่ได้บอกนะสำหรับนี้ว่าผลิตมากี่สำรับนะครับผมแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแนวเขาเรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดกีตาร์อะไรแบบนี้นะผมทั้ง2ด้านเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับนี้เนี่ยพิเศษอย่างนะ ลายไพ่ถ้าหลังกล่องนี้จะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่หมีดูในก่อนไม่แน่ใจถ้าเป็นแบบนี้จะได้เป็น one way deck นะเพื่อนๆมา ด้านในกันนะครับผมตรงลิ้นกล่องจะเขียนว่า Let's Dance นะครับผมแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบแนวสายฟ้า Thunder เล็กๆนะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับผมมาด้านในกันนี่แกะพร้อมๆน้องๆเลยนะเพราะว่าสำหรับนี้ไม่มีสแตมป์นะ โอเค ต้องบอกว่าสำหรับนี้นะครับผมอย่างแรกต้องบอกก่อนเลยว่าไพ่ตัวนี้จะเป็น one way deck นะผม one way deck ก็คือถ้าเราหมุนแบบนี้ ไพ่หลังไพ่จะได้เหมือนกันนะผมเราสามารถเล่นกลได้นะต้องบอกนะแต่ต้องเซตให้เหมือนกันนะ ด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวดูหลังไพ่ก่อนเลยด้านหลังจะเป็นเหมือนกล่องเลยนะผมตรงนี้ จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกกีตาร์เบสไมโครโฟนนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับเวลาที่เราทำแฟนแบบนี้จะสวยมากเลยแบบนี้เห็นไหม หรือถ้าเรา spread แบบตรงๆนะผมแบบบน table อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบคีย์บอร์ดยาวๆเลยแบบนี้นะครับผมอันนี้คือด้านหลังไพ่นะทีนี้มาดูไพ่ของแถมกันนะผมดูก่อนว่ามีอะไรมั่ง ชึบโอเค2ใบนะครับผมใบแรกนะครับผมที่แถมมาอันนี้ก็จะเป็นเหมือนไพ่โฆษณานะครับผมนี่ดีไซน์สวยงามนะ riffleshuffle.com นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบ back card ปกติเลยนะแต่ด้านหน้าเนี่ยก็คือดูสวยเลยนะเป็นคีย์บอร์ดนะครับผมโจ๊กเกอร์นะครับผม2ตัว ตัวหนึ่งจะเป็นตีกลองนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น เล่นกีตาร์นะครับผมแบบนี้ แล้วก็ใบกิมมิกนะครับผมอันนี้จะเป็น double back นะครับผม ต้องบอกว่าค่ายนี้ชอบทำ double back นะ อ่ะมา เที่ยวนี้นะครับผมด้านหน้ากัน ใบแรกครับเอสโพดำนะครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบ คาวบอยนิดนึงนะแล้วก็เขียนว่า Pop Star นะครับผม ส่วนบรรดาดอกไพ่ทั่วไปนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบเขาเรียกว่าตัว pip ตรงนี้เนี่ยจะออกแบบดีไซน์ให้มันเล็กๆนะครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือทุกดอกเนี่ยก็คือจะมีสายฟ้าเป็นสัญลักษณ์โลโก้ตลอดเลยนะ แบบนี้นะครับผมทีนี้มาดู Jack Queen King กันนะครับผม ตัวแจ็คนะครับผมก็จะถูกดีไซน์เป็นแบบเฮ้ยสวยนะ แจ็คก็จะเป็นเหมือนนักร้องแบบนักร้อง rock star นะผมส่วน Queen ก็คือเป็นผู้หญิงเลยนะครับผมน่าจะเป็นแบบ cabaret girl นะผมส่วน King นี่ก็คือแบบเป็นพวกแบบบรรดา king ทั้งหลายนะแบบราชานักดนตรีนะครับผมนี่แบบนี้ นะครับ Jack Queen King เอนะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบ ทำปิ๊บดอกตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะผมแต่ยังคงคอนเซปต์สายฟ้าเหมือนเดิมนะ แบบนี้นะครับผมไล่กันไปเหมือนกันอันนี้โอ้นี่ไม่ใช่แจ็คสันแน่เลยแจ็คนะครับผมเป็นนักเต้นนะ Queen นะครับผม เหมือนนักร้องแบบดังๆอ่ะแต่พี่หมีไม่แน่ใจว่าไม่มีข้อมูลเลยนะว่า แต่ละคนเขาได้ inspire มาจากอันไหนนะ อันนี้ King นะครับผม นี่ King ดอกจิกนะครับผมชึบ Queen เอ้ย Queen ดอกจิกทำไมเป็นผู้ชาย เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะต้องหาข้อมูลเหมือนกันนะเนาะแจ็คน่าอันนี้น่าเหมือน Snoop Dogg เลยอ่ะ เขาอาจจะอิงแบบจาก นักดนตรีจริงๆก็ได้นะน้องๆอันนี้ Ace ดอกจิกครับ แล้วก็ King อันนี้เอลวิสเลยอ่ะนี่เอลวิสเพสลีย์เลยอ่ะดูรู้เลยนะเป็นเอลวิสนะครับผม Queen เอมี่ไวท์เฮาส์ปะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะ เหมือนใช่เลยอะเอมี่ไวท์เฮาส์นะ แล้วก็แจ็คนะครับผมเฮ้ยคนนี้คุ้นๆน่ะ ถ้าใครรู้พี่บอกให้หมีหน่อยนะเออนะครับผมนี่แล้วก็ดอกไพ่เป็นประมาณนี้ Ace โพแดงนะผมก็คือเป็นเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับนี้ Pop Star นะครับผม ต้องบอกว่าอันที่นี้ก่อนทีละอย่างก่อนนะผมความแข็งของไพ่ก่อนนะผม ต้องบอกความแข็งของไพ่เนี่ยก็คือ ค่อนข้างแบบ โอเคนะ เป็นอารมณ์แบบเขาเรียกว่า standard ได้อยู่เลยนะน้องๆ จะไม่ได้แข็งจนเกินไปเหมือนขนาดทาริโฮนะครับผมทาริโฮคือแข็งโอเคอ่ะ จะไม่เท่ากับอาลาดินต้องบอกไม่เท่ากับอาลาดินนะ แต่ก็คือจะประมาณแบบ ประมาณ Bicycle standard ได้ตัว Bicycle หลังสีดำอ่ะ น่าจะประมาณนี้ได้อยู่นะน้องๆ แล้วก็ตัวความหนาของไพ่ความอะไรก็คือจะเป็น standard poker size ปกตินะครับผม ต้องบอกว่าตัวนี้โคตรสวยเลยนะสำหรับค่ายนี้นะ Reefer Suffer สำหรับที่ชื่อว่า Pop Star นะครับผมถ้าน้องๆคนไหนอยากจะเป็นเจ้าของนะครับผม พี่หมีมีให้จับจองต้องบอกนะมันมีไม่เยอะนะพวกนี้เอาเข้ามานิดเดียวนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ช่องทางด้านล่างได้เลยนะผมมีทั้ง LINE นะครับผมมีทั้ง Shopee แล้วก็ TikTok Shop นะครับผมสะดวกช่องทางไหนไปสั่งช่องทางนั้นกันได้นะครับผมแล้วจะรีบเก็บไพ่ทำไมไม่มีไพ่ปิดเลยนะผมสำหรับ EP นี้นะครับผมจะรีบเก็บไพ่เนาะสำหรับ EP นี้นะครับผมฝึกกลไงเยอะนะจ๊ะไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด subscribe นะครับ